ของเรา
นี่สวัสดี
ให้กับคนอื่น
ให้
ค่ะอยู่
ได้
กับคนอื่นได้นะฮะเพราะ
กับสมรชาแนล
ใช่เพราะ
ฉะนั้นก็
ค่ะ
ตัวเองยังไม่มีกำลังที่จะ
ฟังเสือเล่าให้ฟังนะคะ
รับตัวเองได้เพราะฉะนั้น
ถ้าตัวเองสร้างเองไม่ได้นะฮะเราก็ไม่สามารถจะไปแบ่งปันคนอื่นนะเพราะฉะนั้นต้อง
ใช่ค่ะ แบ่งปันให้กับคนอื่นได้เพราะฉะนั้นสร้าง
เริ่ม
จากตัวเอง
ที่ตัวเองก่อนนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้ตัวเองแข็งแรงให้ได้ก่อน
อ่ะตอนนี้ก็ใครที่อยู่ทางบ้านมีธูปจุดธูปเลยนะคะจุดธูปเลยนะคะนะตอนนี้ป้าขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะจ้ะ
ขอหัวใจสีส้ม มานะคะ
ก็ใครท่านใดอยู่ที่ทางบ้านก็สามารถจุดธูป
สีแดงสีส้ม มาคนละ 3
บอกกล่าวนะคะ
ดวง 3 ดวงนะคะ
ต่างๆได้นะคะจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ลุงป้า
นะแต่พวกเราเองก็อยู่ทางนี้ก็อธิษฐานนะคะจากอธิษฐานขอให้ได้พาลุงกลับจากป่าดงเนาะเสือเนาะนะเป้าหมายของเรานะคะจ้ะ
ขอบคุณค่ะสู้ๆขอบคุณนะคะ
คุณโสพลสวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสองท่านวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนแรกคุณ
ทานตะวันนะคะแอดทานตะวันเลี้ยงน้ำ500
ครับ
บาทนะคะ
แล้วท่านที่สอง ท่านทนาย
สัก
ทนาย
สักกรินนะ
กริน
สักกลิน
นะคะ
1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทนะคะ
นะ ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
เลี้ยงน้ำนะคะขอบคุณนะคะ
ยังไม่ได้ใช้งบของทนายสักกรินเพิ่งใช้100 เดียว
เพิ่งใช้100 เดียวเหลือ 900ของแอดแอนน่าจะเหลือ
ครับเหลือ 900 นะฮะ ครับ
101นะ 101เพราะว่าให้พี่แดงแล้วก็ให้ยายสมรให้ชิด
ครับผมนะ
นะคะแล้วก็ให้รปภ.ด้านใน1แก้วด้วย
ครับโอ้
ที่เขาอยู่กับเราจนถึง
ก็เดี๋ยวก็ได้กินข้าวอยู่
นะคะจำได้เขาจำพวกเราได้ก็เลยใช่อยู่จน
อยู่จนค่ำ
กิน
ค่ำกับพวกเรา
เหมือนกับเลยเวลางานเขาแล้ว
เลยเวลางานแล้วก็เลยเลี้ยงกาแฟเขาด้วยนะคะก็เอางบของดันตะวันนี่แหละเลี้ยงนะคะจ้ะ
แต่เขาก็ยังอยู่นะครับ ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็รอว่าจะมีผลไม้ผ่านไหมอะไรเงี้ยนะคะก็จะได้เอางบส่วนที่เหลือก็จะได้ใช้ให้หมดนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะหัวใจสีส้ม
เพราะฉะนั้นก็ อีกไม่นานเราน่าจะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจ
ได้รับทราบ ข่าวดีนะคุณผู้ชม
จ้ะ
ให้นะคะ
อะไรอะไร
กำลังดูสื่อมันจะวิ่งตอนไหน
ไม่ยังเขายังนั่งอยู่
เขายังนั่งอยู่นะ
เขายังนั่งอยู่
เขาขอวิ่งทีนึงเขาก็วิ่งแถบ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 เราก็มองตามไม่ทันนะ
คือสื่อที่อยู่ตอนนี้ไม่ใช่สื่อทีวีช่องหลักของทางสถานีโทรทัศน์เขานะ
ใช่เขา
เป็นสื่ออิสระที่อยู่ในพื้นที่นะเขาก็จะวิ่งถ่ายข่าวหาข่าวแล้วก็ส
อิสระ ใช่เป็นสื่ออิสระ ส่งไป่
งไปนะ
เออ
ส่ง
นะคะ
เขาจะได้ค่าตอบแทนเป็นชิ้นงานนะ
ส่งแป๊บเดียวเขาก็ได้อะ
เออใช่เขาได้ค่าตอบแทนเป็นชิ้น
เขาแค่เห็นป้าเดินลงจากรถเขาก็ได้แคปแล้วเขาก็ได้เขาส่งไปแล้ว
ได้แล้ว
ใช่
เขาส่งข่าว
ค่ะ
เป็นภาพนิ่งก็ได้
ได้
เป็นภาพนิ่งก็ได้
ภาพนิ่งก็ได้ภาพอะไรก็ได้
หรือว่าเป็นแบบ
คลิปสั้นๆเขาก็ได้ข่าว
คลิปสั้นๆเขาก็ส่งไปแล้ว นะคะใช่
2 วิ3 วิเขาก็เอา
ก็เหมือนที่ลุงชูนิ้วเมื่อวานเนี่ยเห็นไหม
เออ
แค่ไม่ถึงวิ 2 วิใช่
2 วินาที
ใช่ก็เอา
ไหมเขาก็เอาเขาก็ได้แล้ว
เขาเพราะว่าสื่อใหญ่เอาไปลงเนี่ยนะคน
เออ
แล้วเขาไปพูด
ดูเป็นแสน
เออ
เป็นอย่างอื่นได้
เขา
จ้ะ
ด้วยไง
ไปทำข่าวเนี่ยมีคนดูเป็นแสนเขาได้ค่าโฆษณาเนี่ยแบบ
เอ อ ใช่
มโหฬารนะ
ตอนนี้ไม่ใช่2-3 แสนแล้วบอกเพราะว่ามันข้ามวันแล้วอ่ะ
เหมือนฟังสามช่องเลยจ้ะก็อยู่สามช่องแล้วตอนนี้
ใช่ไหม
ครับผมนะโอ้มีคอมเมนต์เข้ามาป่วนเหรอไม่เป็นไรครับ
อะไร
โอ้ช่างเขาเถอะปล่อยเขาไป
ไม่เป็นไรปวนไป
ใครที่จะเข้ามาป่วนนะฮะก็
เออ ขอให้ลุงได้กลับบ้านใช่ค่ะ
อยู่ให้5 นาทีก่อน
เออ
นะฮะแล้วก็กระโดดไปช่องแอน
แล้วก็ดู
ค่ะ
แล้วก็ไปช่องแม่ดา
โฆษณา
ใช่
แล้วก็ไปช่องแม่ดาต่อนะ
ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะพาลุงกลับจำปาดงกับเราด้วยนะคะ
แล้วช่องแม่สมรไม่ข้ามไปไหนอ่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะทุก
อ้าว
ชี้มาแล้วเมื่อกี้
กำลังใจนะคะ
ชี้เฉยๆ
แต่ลืม
คุณสุจิ
ไม่พูด
ช่อง
ตรา สวัสดีคุณสุจิ
โอ้โห
ลืมชื่อช่อง
ตราด้วยนะคะป้าหมู
ดู FC แทนที่บอกว่าช่องยายสมรกับว่าพ่อหน่อยไปช่องแม่ดาเพิ่นว่า
นะเดี๋ยวเรารอข่าวดีจากป้าเนาะป้าขึ้นไปแล้ว นะคะไม่ดูสื่อเลยดูแต่
โอ้
YouTube ขอบคุณมากค่ะเพราะ
ยบอกไปทั่วที
YouTube นะคะเกาะติด
สู้ๆ
ตรงโน้นอีก
สถานการณ์
ค่ะ
4
ของจริงเลยนะคะ
อันนั้นก็
ของจริงอยู่ตรงนี้เลย
ข้างต้นไม้อีก
ข้างต้นไม้อีกพูนอยู่พูนอีก
นะคะ ทางนู้นเขาก็มีต้นไม้นะ
โอ้ยหลายอยู่
แล้วก็ข้างในอีก
ตรงนู้นนะฮะ
10 กว่า
4 นะ
ทางนู้นนะเขาก็มีต้นไม้อ่ะ
ช่อง
ข้างในอีก
หมุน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 
อยู่
4
หมุนหมุน
ข้างนอก 10 กว่าช่องนะคะ FC เราอยู่ข้างใน
ทำไมถึงจะต้องไปแอบอยู่ต้นไม้นะ
ขอให้ได้รับข่าวดีครับผมนะเราก็เชื่อเช่นนั้นเนาะนะครับ
แต่ว่าข้างในเขาไม่ได้ไลฟ์หรอกเขาไปชาร์จแบตเฉยๆนะ
ดูป่านะคะ
ขอบคุณนะครับคุณลำยวนนะฮะ
ไม่รู้ว่าใครนะคะแอบหลบอยู่ต้นไม้นะคะ
ขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณ
คุณธั
FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ
คุณนันทพรขอดีข่าวดีนะคะพี่แอนนะคะ
ญนุชใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยแบตข่อยกับสิเบิดละ
มาถึงตอนไหน
คนที่เข้ามาป่วนก็ปล่อยเขาเถอะรอลุงกลับบ้าน
มีอีกแล้วเหรอ ตอนนี้มีคนป่วน2 คนแล้วเหรอเดี๋ยวเขาไปดูในเครื่อง
เออ
เข้าไป
น้องเสือ
สำรอง
ดูเข้าไปเครื่องสำรอง
พี่ไทยได้ป่วนได้กำไรฟังสามช่องเลยนะคะ จากใครอยู่ช่องหนึ่งก็ได้ฟังสามช่องเลย
ตอนนี้ก็
ป้าสมรทาปากเหมือนแอนสวย
เดี๋ยวขอไปบล็อกคนป่วนก่อน
บ่ายโมงแล้วนี่
ดีจะได้สวยจ้า
อ่ะไม่มีไม่ได้พกมา
ลุงรีบกลับมานะ ต้อง
ไป
ปาก
รีบทำห้อง
บล็อกคนป่วนก่อน
เขียว
น้ำ
เข้ามาใช่ไหมคนป่วน
ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบนะคะ คุณยาชีขอบคุณมากจ้า
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวได้ที่ไหน
นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ
ก็ตลาดนี่ไง
ไม่มีกับข้าวมาขายเลยนะ
เยอะแยะตลาดนี
เดิน่ไปไกลไหม
ไกลเติบอยู่สี่แยกกันนะ
คุณจางส่งกำลังใจให้ลุงผ่านช่อง แอดแอนเด้อนะคะ พาลุงกลับจำปาดงด้วยจ้าลุ้นๆค่ะไปลุ้นกัน
ถ้า
ใครเข้ามาป่วนชื่ออะไร
ค่ะบีบหัวใจ ยายมากเลยตรงนี้
ก็เลื่อนหาที่
นะคะ อย่าว่าแต่ยายเลยค่ะ เราที่นั่งอยู่นี่ก็บีบหัวใจเรา
แอดมินจัดการเลยนะ
บีบหัวใจเรายัง
แอดมิน
สุดเลยนะตอน
เฮ้ย
นี้หนูหัวใจแบบ
อย่าว่าหลายข่อยใจสิขาด
จัดการ
ค่ะ
หัวใจหนูตอนนี้หนูเต้น
ใจยายจะขาด
เต้นไม่รู้จะเต้นยังไงแล้วตอนนี้นะ
แต่ว่ามัน
เออนะคุณนิตยาป้ามอก
เมื่อวานยิ่งยายไลฟ์อยู่
แอด
สวัสดี
คนเดียว
วัฒนา
จ้า
พูดอยู่คนเดียวยายเกือบโอ้
นะฮะ ถ้าเห็นคอมเมนต์ไม่
รอลุง
น้ำตาเกือบ
เหมาะสมบล็อก
กลับจาก
จะไหล
ไปเลยนะไม่ต้องเสียดายนะครับ
คุณพิพินนะคะคุณวันเพ็ญนะคะ สวัสดีจ้าป้ามอก
ไม่ต้องสงสารนะฮะ
นะคะ สวัสดีจ้านะคะ
บล็อกไปเลยนะฮะ ขอบคุณคุณระพินแสนสุขนะฮะ
บำรุงใจศักดิ์นะคะคุณ
ไม่ต้องสงสารเลยใช่ไหม
ประภา
คุณโจอี้นะฮะ
สาธุสาธุ
คุณแม่สุสาน่าคุณแม่แหววนะครับสวัสดีนะครับ
คุณพิพินคุณย่าชิป้ามอกนะคะ สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ยห่อนแห้งแต่เสือ
นะคุณ นะ
คุณ
ร้อน
ทักศรีนะฮะสวัสดีครับผม
มณีรัตน์สวัสดีจ้า
ร้อนมากเลยเนาะ
คุณต้อยไลท์นะครับผม
ไอ้ถนนมันโดนแดดก็เลยร้อน
เออไอความร้อน
คุณเมดิสจวบจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับขอบคุณนะครับ
พี่เจี๊ยบสงสัยลุงมัวแต่ร้องเพลงอ๋อจ้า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 
ขอบคุณค่ะ
โอ้คุณช่วยอยู่แน่เลยคุณย่าชิสวัสดีจ้าขอบคุณที่ชอบมากเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า
นะคะแม่ดาค่ะขอบคุณนะคะคุณพัทนะคะ
เออมันก็ร้อนเนาะ มันร้อนนะเสือเอ้ยเสือร้อนไหม
ร้อนร้อนถนนน่ะ ร้อนถนน
ให้กำลังใจ YouTube ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
ร้อนถนน
ขอบคุณครับผม
พี่สุริโยสวัสดีครับผม
ชิดกลับมาแล้วเหรอคะมาค่ะชิดก็มาค่ะคุณสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ คุณชัญญานุชสวัสดีนะครับผมนะขอบคุณนะครับ
นี่หัน เองหันตา
คุณสมาร์ทโฟนนะฮะสมาร์ทโฟนเซอร์วิสนะฮะรอครับผมนะตอนนี้เราก็รออยู่นะเพราะว่าตอนที่
เออ
นะป้านั่งทานข้าวเนี่ยก็ได้รับการโทรตาม
เอาลงอีกนิดนึงจะได้ถึงใจ
จากนะ
อืม
นายประกันนะครับผมนะที่รีบมา
มันสูงไป
โอ้ ร้อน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 เหมือนกันนะคะสี่
มันก็เลยร้อน
นะก็รอลุ้นนะคุณผู้ชมนะแต่เราก็เชื่อนะฮะ
รอลุงกลับบ้านด้วยกันทุกคนนะคะใช่ค่ะ
เราเชื่อว่าเราจะได้รับข่าวดีในวันนี้เนาะ
เชื่อว่าวันนี้เราจะได้กลับบ้านไปด้วยกันนะคะยายนอน 3 คืนแล้วนะคะ
เขาไปอยู่นู่นเลยนะคะ FC เขาไปอยู่นู่นเลย
FC ยายนอนคืนที่4 เลย
นะแล้วใครอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงเขาอยู่นี่กัน ลุงพันธุ์อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่แหละ อยู่นู่นหมดเลย
นู่นไงนู่นไง สื่อกำลังซูมสื่อกำลังซูม
โอ้ดูสื่อจ้องใหญ่เลยรู้ว่าเขาแหวกหมดละมั้งมัน
โอ้โหดูสื่อซูม
นี่คนนี้แหละที่ถ่ายลุงเมื่อวานตอนยกมือ
โอ้โห แหวกรั้วแล้วนั่นน่ะ
นี่นะคะ นี่ค่ะคนนี้นะนั่งอยู่หน้ารั้วเลย
เมื่อกี้เขาวิ่งมาตลกมากเลยเขาก็วิ่งหัวทิ่มหัวตำนั่นน่ะ
เอ้า เราก็ขออนุญาตถามเขาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาก็วิ่ง
นี่นะคะขอบคุณ
เดี๋ยวก็วิ่งเขาเห็นรถขยับเมื่อไหร่เขาก็วิ่งฮะ
FC สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีจ้านะคะ
เขาเกาะติดกำแพงเลยนะ
ใช่
นี่ค่ะคือสายตาเขาเนี่ย
ถ้ากำแพงมันร้องได้คนมันร้องไง
จะเกาะติดมากเลยนะสายตาเขาเนี่ยว่องไวมากเลยนะเขาจะไม่ยอมพลาดสายตาเลยนะ
เจอว่องไว เขาไม่กินข้าวทั้งวัน
ขอบคุณนะคะ
ทั้งวันไม่กินข้าวเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาจะอยู่ได้เหรอเสือ
เขา จะกลัวจะพลาดช็อตเด็ด
ก็เขาอยู
อุ้ยดูเขานั่งเสือดูเขานั่ง
่
เขาจ้องนะห้าม
เขาจ้องโอ้โห
ตา
เขาจ้อง
สายตาเขานี่
เขาก็ไม่
แบบว่าป้าจะเดินลงมาตรงไหนเขาจะได้ซูมเอาไง
จะถลนหรือเปล่า ฮะ สายตาเขาถลนหรือเปล่า
ตาเขาไม่กระพริบเลยนะ
ตาไม้กระพริบเหรอโอ้ใช่เหรอ
ไม่เขาซูมเอาเลย
เขาคนหรืออะไรอ่ะอ้าวเขาล้มออกไปแล้ว
เขาไปแล้ว
เขาลุกแล้วเขารู้ว่าเรานินทา
เขาลุกแล้ว
เขาไปแล้ว
เขารู้ว่าเรานินทาเขาลุกแล้ว
สื่อเขารู้ว่าเรานินทาเขาลุกแล้วตอนนี้
ตอนนี้คอนเทนต์แอบถ่าย
ขนมเปี๊ยะเอ้ยขนมอะไรนะขนมกะหรี่ปั๊บ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
คุณมนทศรสวัสดีค่ะพี่สวัสดี
เรียก
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์จากจอสำรองเนาะ
นะคะ คุณปานีสวัสดีทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้าอยู่กับสมรชาแนลค่ะ
พี่สสวัสดีค่ะหนูก็เตรียมวิ่งเหมือนกันค่ะพี่ หนูเตรียมวิ่งปากแดงด้วย
เป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้ากลับบ้านไปด้วยกันนะคะ
หนูเตรียมวิ่งเหมือนกันเนี่ยหนูใส่รองเท้าแล้วเนี่ย นะถ้า
มินิ
รอ
มีอะไร
ฮาร์ท
ลุงกลับบ้านนะคะ
ปุ๊บหนูวิ่งเลยครับพี่ คุณวีโวพิทยาสวัสดีจ้า
ป้าก็มาแล้ว
คุณ mini heart พิมพ์ผิดหรือว่าตั้งใจครับคุณ mini heart นะฮะ
คุณจดาการสวัสดีค่ะ คุณปากแดงด้วยพอดีความเมตตาของปากแดง
ขอให้ได้ไม่ประกันตัวเอ้า
นะคะเอ้า
แปลว่าอะไร
เขา
ฮะ อันนี้เขาป่วนนะขอให้ได้ไม่
แปลดิ ไม่ประกันตัว
อ๋อแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่กับลุงนะเนี่ย FC
อันนี้ป่วนใช่ไหม
FC ป่วนหรือเปล่าไหนถาม
ป่วน
เดี๋ยวลบก่อนนะลบก่อน
เขาก่อน ถามก่อนว่าคุณป่วนหรือว่าคุณ
พิมพ์ผิดหรือว่าป่วนเออ
ไม่รู้ว่าพี่เสือลบไปแล้ว
อืม
อ๋อ
นะข้อความที่ไม่เหมาะสมนะขออนุญาตลบออกนะฮะห้ามย้ำเลยนะ
วิ่งไปไหนแอนนะคะ นะคะ
ห้ามพาดพิงบุคคลอื่น
ใช่ใช่
ห้าม
อืม
กล่าวอ้างถึงหน่วยงาน
วิ่งไปไหนแอนนะคะเอ้า
เออ
นะไม่ว่าจะเป็น
เอาเผื่อป้ามาแล้วก็วิ่งเลยนะจ้ะ
นะ
เอาสื่อเขาจ้องขนาดนั้นเราก็จ้องเหมือนกัน
ทนายความ ศาล
เออ
นะผู้มีอำนาจนะ
ห้าม
ในองค์กรนะ
ใช่
เราแค่ขอกำลังใจให้ลุงป้านะครับส่งหัวใจส่งดอกไม้ส่งข้อความ
ส่งหัวใจมาให้ลุงป้าก็
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แค่นี้พอนะ
พอแล้วนะคะ FC
เราไม่ต้องไปก้าว
คุณอภิธิดา
นะคะ
ล่วงนะถึงบทบาทถึงอำนาจนะของ
สวัสดีจ้า
ศาลยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
เอาเสือ คนนี้เขามาป่วนหรือเปล่าเขาบอกนักโทษลายกลับยัง เขาให้ถือโทรศัพท์ด้วยเหรอ
อะไรนะ
นี่
ไม่ใช่ไอ้นั่นไงเมื่อวานไง
นี่เขาบอกนักโทษ
ไอ้คนตัวลายจะมาแต่งตัวมาเรียนแบบน
โอ้ยนั่นไง
โอ้เหรอ
ะ
ที่เขาพูดกับยายสมอนอย่าไปถ่ายถูกเขานะที่เขาคอมเมนต์มานะ
อ๋อเหร
ที่ยายพูดให้แอนอ่านเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกนักโทษนะไลน์กลับมาหรือยังก็คือไลน์อ่ะ พิมพ์ไลน์นะกลับมาหรือยังเขาปวดหรือเปล่า
ไม่พูดถึงไอ้นั่น
พูดถึงไอ้นั่นน่ะมันตัวเขามันจะลายไม่เห็นเหรอตัวเขาลายอะน่ะ
ตัวลายนะคนตัวลายที่ตาแบบนี้นะ
นักโทษไลน์กลับมายังเดี๋ยวพี่คุณนิตยาดานี่อันนี้พูดถึง
ที่ตาแบบนี้นะคนนั้นนะคนนั้น
ใคร พูดถึงใครคะ
พูดถึงฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
พูดถึงใครเนี่ย เพราะว่ามันมีสองอยู่นะ
ยายไปถ่ายถูกที่เขาคอมเมนต์มาช่องยายอยู่
คุณนงยาวคุณวาสนาคุณรัติการ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะสวัสดีจ้า